ผมจะบอกว่าปวดเนี่ยไม่ต้องทน ถ้าปวดให้ขอยาแก้ปวดเลย เพราะว่าถ้าเราปวดเมื่อไหร่เนี่ยเราจะไม่อยากทำอะไร เราจะอยากจะนอนอยู่แต่บนเตียงเฉยๆ ซึ่งเป็นพฤติกรรมหรือว่าเป็นสิ่งที่ผมไม่แนะนำเลยนะฮะกับการที่คนไข้นอนอยู่บนเตียงเฉยๆ โดยที่ไม่ขยับเพราะว่าปวด สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็กลับมาใน Channel SURGIDOC อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับผมตั้งใจที่จะทำคลิปนะฮะที่เกี่ยวข้องกับการดูแลหลังการผ่าตัดในระหว่างที่นอนอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยผมก็ได้เจอคนไข้ที่ ต้องดูแลหลังการผ่าตัดค่อนข้างเยอะ แล้วก็หลายๆ ครั้งเนี่ย ตัวคนไข้เองเนี่ยนะครับก็จะ หลังผ่าตัดใหม่ๆเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของ ฤทธิ์ของยาสลบอยู่ที่อาจจะทำให้คนไข้อาจจะมีการสลึมสลือ เวลาที่เราเข้าไปอธิบายเนี่ยคนไข้อาจจะจำได้ไม่หมดนะครับผมตั้งใจทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยหนึ่งก็คือเพื่อให้คนไข้เนี่ยสามารถที่จะ กลับมาดูวิดีโอตัวนี้แล้วก็สามารถที่จะนำไปปรับใช้ได้ในระหว่างที่นอนอยู่ในโรงพยาบาล หรือว่าในตัวคนไข้คนไหนก็ตามเนี่ยนะครับที่อีกไม่กี่วันหรือว่าอีกไม่กี่สัปดาห์เนี่ยมีวางมีการวางแผนว่าจะเข้ารับการผ่าตัด เราจะได้มาดูกันว่าเตรียมตัวก่อนว่า หลังการผ่าตัดแล้วเนี่ยเราจะมีการ เตรียมตัวหรือว่ามีการฟื้นฟูการดูแลในการรักษาอย่างไรหลังจากการผ่าตัดนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยนะครับก็รวบรวมสิ่งที่ผมคิดว่าอยากให้คนไข้ทำหรือว่าอยากให้คนไข้รู้เนี่ยห้าข้อด้วยกันนะฮะซึ่งง่ายๆครับ ผมว่าคนไข้ทุกคนสามารถเอาไปปรับใช้ได้นะครับลองลองมาดูกันนะครับว่ามันมีอะไรกันบ้างครับ ข้อแรกนะฮะหลังการผ่าตัดเนี่ย ตัวแพทย์เจ้าของไข้หรือว่าศัลยแพทย์เนี่ยนะครับเราเนี่ยอยากต้องการให้คนไข้เนี่ยสามารถที่จะลุกนั่งหรือว่าลุกเดินให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้ สาเหตุที่เป็นอย่างนั้นเนี่ยเพราะว่าการที่คนไข้ลุกนั่งขึ้นมาเนี่ยหรือว่าสามารถที่จะลุกเดินได้เนี่ยนะครับมันเป็นตัวสะท้อนว่าหนึ่งร่างกายของตัวคนไข้เนี่ยนะครับกลับมาฟื้นฟูได้ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งอันที่สองเนี่ยเป็นการกระตุ้นทำให้คนไข้เนี่ยเกิดการขยับอวัยวะทุกส่วนภายในร่างกายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวระบบกล้ามเนื้อกระดูกช่วยการทำงานของปอดเพราะว่าการลุกนั่งหรือว่าการลุกเดินต่างๆเนี่ยคนไข้ก็ต้องใช้แรงในการหายใจทำให้หัวใจเนี่ยสามารถสูบฉีดได้ดีขึ้นดีกว่าคนไข้นอนอยู่เฉยๆเพราะว่าถ้าคนไข้นอนอยู่เฉยๆนะครับหัวใจมันอาจจะบีบตัวในระดับหนึ่งแต่พอเราเริ่มมีการขยับตัวนะครับหัวใจก็จะบีบตัวมากขึ้นมากขึ้นนะครับระบบในร่างกายเนี่ยก็สามารถที่จะทำงานได้อย่างเต็มที่ดึงศักยภาพของอวัยวะต่างๆเนี่ยออกมาทำงานได้อย่างเต็มที่ดีกว่านอนอยู่เฉยๆนะครับ อันที่สามเนี่ยก็คือ ช่วยในการป้องกันนะครับเรื่องของภาวะ ปอดแฟบแล้วก็จะนำมาซึ่งปอดอักเสบในที่สุดนะครับเพราะว่าการที่เรานั่งหรือว่านอนเอ่อการที่เรานอนอยู่เฉยๆเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้การขยายตัวของปอดเนี่ยไม่ดีเท่าที่ควรเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่คนไข้ลุกนั่งขึ้นมาหรือว่านั่งข้างเตียงหรือว่าถ้าดีที่สุดเลยเนี่ยคือเดินเลยฮะเราลากเสาน้ำเกลือไปเลยแล้วก็เดินไปเลยอย่างเงี้ยอันนี้จะเป็นวิธีที่ดีที่สุดเลยที่จะทำให้ทั้งระบบของร่างกายของตัวคนไข้เองเนี่ยกลับมาฟื้นฟูได้เร็วขึ้นแล้วก็กลับมาอยู่ในภาวะปกติได้เร็วที่สุดนะครับการที่เรานอนเฉยๆอย่างที่ผมบอกไปว่าหนึ่งมันจะทำให้ตัวคนไข้เนี่ยนะครับภาวะปอดเนี่ยก็คือขยายได้ไม่ดีพอขยายได้ไม่ดีคนไข้จะมีภาวะปอดแฟบพอปอดแฟบนานๆไปเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดปอดอักเสบได้ซึ่งพอเกิดปอดอักเสบคนไข้จะมีเรื่องของอาการไข้มีอาการไอเสมหะมีอาการหอบเหนื่อยซึ่งสุดท้ายเนี่ยหลังจากผ่าตัดหายดีแล้วแผลผ่าตัดเนียนกริบทุกอย่างผ่าตัดไปด้วยดีแต่คนไข้จะต้องมาเสียชีวิตหรือว่าจะต้องนอนโรงพยาบาลนานขึ้นจากการที่คนไข้เป็นปอดอักเสบนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเป็นไปได้นะฮะเราอยากให้คนไข้ทุกคนเนี่ยลุกนั่งให้เร็วที่สุดในช่วงวันแรกหลังการผ่าตัดสมมุติว่าเราผ่าไปวันนี้พรุ่งนี้เราอยากจะให้มีการ ปรับหัวเตียงขึ้นให้คนไข้เนี่ย นั่ง นะครับให้ฝึกนั่งก่อนนะครับเพราะว่าการนั่งเนี่ยก็จะช่วยให้ทำให้คนไข้เนี่ยหายใจได้ดีขึ้นในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าข้ออิดออดของตัวคนไข้เองเนี่ยคนไข้ก็มักจะบ่นว่าพอเวลามีการขยับเตียงมีการปรับเตียงเนี่ยคนไข้จะเจ็บแผลจะเจ็บแผลผ่าตัดต้องฝืนนะครับต้องทนนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าไอ้ที่เราฝืนๆทนๆเรื่องของการเจ็บปวดนี่แหละสุดท้ายแล้วมันจะนำมาซึ่ง result หรือว่าเอาคำผลลัพธ์การรักษาที่ดีนะครับพยายามลุกนั่งก่อนหลังจากพอผ่านไปสัก หนึ่งถึงสอง วันนะครับวันต่อมา วันแรกอาจจะนั่งข้างเตียง นะครับหรือว่าวันแรกเนี่ยอาจจะนั่งอยู่บนเตียงก่อนก็ได้พอวันที่สองเนี่ยอาจจะให้มานั่งข้างเตียงหรือว่าลุกยืนนะครับอยู่บริเวณข้างเตียงก่อนนะครับถ้าดีได้ก็คือเดินรอบเตียงเลยฮะนะพอวันที่สามไปแล้วเนี่ยอยากให้ลุกออกมาเดินแบบเต็มที่นะครับสามารถจะเดินออกจากห้องผู้ป่วยได้ไปเดินตามวอร์ดได้นะครับเดินกลับเข้ามาได้เดินไปกลับได้หรือว่าเดินไปเข้าห้องน้ำหรือว่าไปใช้ชีวิตกิจวัตรประจำวันส่วนตัวเนี่ยให้ได้เหมือนกับก่อนผ่าตัดให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ซึ่งทั้งหมดนี้ถ้าเกิดว่าคนไข้ทำตามที่หมอบอกเนี่ยลุกเดินบ่อยๆเนี่ยผมมั่นใจนะครับว่าคนไข้กลับบ้านได้เร็วแน่นอนแล้วก็ระบบทุกอย่างในร่างกายก็จะกลับมาทำงานได้เป็นปกติอย่างเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับข้อที่สองเนี่ยนะครับหลังการผ่าตัดไปแล้วเนี่ยระหว่างที่เรานอนอยู่บนเตียงนะฮะเช่น เราลุกนั่งแล้วเราเดินแล้วในระหว่างที่เรานั่งนั่งนอนนอนอยู่บนเตียงเนี่ยผมแนะนำว่าอยากให้คนไข้เนี่ย กระดกข้อเท้าขึ้นหรือว่าหมุนตามบริเวณข้อต่อเช่นอาจจะหมุนบริเวณข้อมือข้อศอกหัวไหล่ข้อเท้านะฮะกระดกข้อเท้าขึ้นค้างไว้แล้วก็กระดกข้อเท้าลงกระดกข้อเท้าขึ้นนับหนึ่งถึงสิบค้างไว้แล้วกระดกข้อเท้าลงให้ทำอย่างเงี้ยนะชั่วโมงหนึ่งสักสิบครั้งนะครับซึ่งการกระดกข้อเท้าหรือว่าการขยับขาเนี่ยนะฮะมันช่วยเรื่องของการป้องกัน นะแล้วก็ลดความเสี่ยงของการเกิดลิ่มเลือดอุดตันที่ขานะฮะซึ่งจะนำมาซึ่งปัญหาหลายๆอย่างเลยนะฮะถ้ามันมีลิ่มเลือดอุดตันที่ขาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็มักจะแนะนำคนไข้ว่าหลังผ่าตัดเสร็จเนี่ยถ้านั่งนอนอยู่เฉยๆยังไม่ได้ลุกจากเตียงไปไหนเนี่ยแนะนำให้กระดกข้อเท้าขึ้นนะครับกระดกข้อเท้าลงกระดกข้อเท้าขึ้นกระดกข้อเท้าลงนี้ไปเรื่อยๆหรือว่ามีการขยับขาตลอดซึ่งก็จะช่วยป้องกันเรื่องของการเกิดลิ่มเลือดอุดตันที่ขาได้นะครับอันที่สามเนี่ยนะครับก็คงจะเป็นเรื่องของการกินอาหารนะฮะในหลายๆครั้งเนี่ยยิ่งในคนไข้ที่เป็นการศัลยกรรมที่เกี่ยวกับในช่องท้องนะฮะที่เป็นการผ่าตัดในช่องท้องทั้งหลายแหละนะครับพวกนี้เนี่ยก็บางรายเนี่ยนะคนไข้บางรายเนี่ยเราก็จะให้คนไข้ทานได้เลยบางรายก็อาจจะให้งดน้ำงดอาหารไปก่อนสักระยะหนึ่งแล้วก็ให้คนไข้มากินบางรายก็อาจจะงดน้ำงดอาหารแล้ววันต่อมาก็จะเริ่มให้จิบน้ำเริ่มให้กินเป็นพวกน้ำหวานนมอะไรเงี้ยซึ่งพวกนี้เนี่ยผมแนะนำว่าให้ปฏิบัติตามที่แพทย์ แนะนำหรือว่าแพทย์สั่งเนี่ยให้ให้อย่างเคร่งครัดเลยนะฮะเพราะว่าเราจะพิจารณาว่าจะให้กินหรือไม่ให้กินจะให้กินเร็วกินช้าเนี่ยเพราะว่าเราจะรู้ดีที่สุดจากหน้างานนะครับว่า คนไข้ในในกลุ่มนี้หรือว่าในรายนี้เราควรจะ ให้กินได้เลยไหมหรือว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะว่าการผ่าตัดเนี่ยนะครับยิ่งการผ่าตัดในช่องท้องจะมีการรบกวนนะฮะเรื่องของตัวลำไส้เราขยับลำไส้เราตัดต่อลำไส้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ซึ่งมันจะทำให้ท้ายที่สุดเนี่ยหลังการผ่าตัดคนไข้อาจจะมีอาการท้องอืดได้หรือว่าลำไส้เนี่ยยังขยับตัวได้ไม่ดีเท่าที่ควรเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคนไข้เนี่ยหลังผ่าตัดเนี่ย ทานเข้าไปเต็มที่เลยคนไข้จะมีอาการท้องอืดอาจจะมีอ้วกอาเจียนอะไรขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นเราก็จะแนะนำให้คนไข้เนี่ยงดน้ำงดอาหารก่อน เมื่อไหร่จะต้องกินหรือเมื่อไหร่อะไรแพทย์ก็จะมาบอกนะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วถ้าแพทย์แนะนำว่าให้จิบน้ำนะครับเราก็เริ่มจิบทีละน้อยๆก่อนนะครับไม่ใช่แบบกระดกทีเอื้อๆอะไรเงี้ยซึ่งมันจะเยอะเกินไปนะฮะลำไส้อาจจะทำงานไม่ทันเพราะฉะนั้นจิบน้ำคือจิบน้ำนะครับค่อยๆจิบเหมือนจิบชาจิบกาแฟอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับค่อยๆจิบไป แล้วก็อันที่สองถ้าเกิดว่าคนไข้เนี่ย ได้รับคำสั่งมาแล้วว่าแพทย์แนะนำให้ทานเรื่องของตัวอาหารเหลวได้นะครับอาหารเหลวที่ว่าเนี่ยก็จะเป็นพวกนมหรือว่าน้ำผลไม้ซึ่งพวกนี้เนี่ยคนไข้สามารถทานได้เลยนะครับนมเนี่ยก็กินนมได้ทุกประเภทครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ถ้าผมแนะนำคนไข้เนี่ยก็มักจะแนะนำให้เป็นพวกนมจืดก่อนน้ำตาลไม่เยอะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องของปัญหาที่น้ำตาลสูงในขณะนอนโรงพยาบาลต้องมาฉีดยาลดน้ำตาลอะไรอีกเพราะฉะนั้นพวกนมเนี่ยผมแนะนำคนไข้ทานได้เต็มที่ดื่มได้เต็มที่นะครับถ้าแพทย์อนุญาตแล้วนะครับพวกอาหารเหลว อันที่สองคือน้ำผลไม้ครับทานได้นะครับน้ำผลไม้ก็ทานน้ำผลไม้ได้ทุกประเภทนะครับไม่ได้มีไม่ได้มีข้อห้ามอะไรก็ทานไปก็ได้ช่วยบำรุงแล้วก็ให้ร่างกายเรามีการสดชื่นด้วยแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำให้หลีกเลี่ยงก่อนก็คือเป็นพวก ชาหรือว่ากาแฟหรือว่าพวกน้ำอัดลมเพราะว่าพวกนี้เนี่ยนะครับมันจะมีผลเรื่องของการทำงานของตัวลำไส้หรือว่าจะทำให้คนไข้มีการรู้สึกปวดท้องมีการแน่นท้องหรือว่ามีกรดไหลย้อนที่เป็นมากขึ้นเพราะว่า เราอาจจะงดน้ำงดอาหารคนไข้อยู่พอคนไข้ไปกินพวกชากาแฟหรือน้ำอัดลมที่มันมีส่วนประกอบของคาเฟอีนเนี่ยนะมันก็จะทำให้เรื่องของการทำงานของตัวหูรูดต่างๆของตัวกระเพาะอาหารเนี่ยมันหย่อนยานก็จะมีกรดไหลย้อนมากขึ้นคนไข้อาจจะมีอาการปวดจุกแน่นท้องหรือมีอาการเรอเปรี้ยวหรือมีอาการอืดท้องแน่นท้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วกินน้ำในทุกประเภทครับแต่ว่าหลีกเลี่ยงพวกชากาแฟหรือว่าน้ำอัดลมไว้ก่อนจะดีที่สุดนะครับ อันที่สามก็คือหลังจากที่เราให้คนไข้กินของเหลวหรือว่าจิบน้ำแล้วเนี่ยเราก็มักจะแนะนำให้คนไข้กินอาหารอ่อนอาหารอ่อนที่ว่าเนี่ยก็คือเป็นพวกโจ๊กหรือว่าข้าวต้มนะครับเป็นอาหารที่ย่อยง่ายนะฮะไม่ใช่แบบพอหมอบอกว่าให้กินข้าวได้เป็นอาหารอ่อนคนไข้ก็ไปซื้อสเต็ก หมูสเต็กเนื้อสเต็กไก่มากินเลยอะไรเงี้ยซึ่งมันจะหนักไปนิดนึงกับตัวลำไส้เพราะฉะนั้นหมอแนะนำว่าให้กินอาหารย่อยง่ายนะครับเช่นโจ๊กข้าวต้มอาจจะใส่เป็นพวกหมูสับหมูบดเนื้อบดเนื้อสับอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นพวกปลาอะไรเงี้ยครับอันนี้ทานได้เพราะว่ามันย่อยง่ายนะครับมันก็จะดีกับลำไส้ แต่ถ้าเกิดว่าแพทย์อนุญาตให้คนไข้ทานอาหารได้แบบปกติคนไข้ก็ทานได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหมูเห็ดเป็ดไก่อะไรผักเผือกผลไม้คนไข้ทานได้เต็มที่นะครับกินข้าวสวยได้กินอะไรก็ทานได้เต็มที่เลยนะครับช่วงแรกๆนะครับถ้าเกิดว่าทานแล้วมันมีอาการปวดท้องหรือว่าแน่นท้องอาจจะค่อยๆทานนิดนึงอย่าเพิ่งรีบกินนะครับเพราะว่ารอให้ลำไส้ทั้งหลายแหละมันได้มีการฟื้นตัวขึ้นมาก่อนนะครับอันที่สี่เนี่ยก็คือผมอยากจะแนะนำให้คนไข้เนี่ยฝึกการหายใจได้อย่างถูกต้องนะครับการฝึกหายใจหลังการผ่าตัดมีความสำคัญมากนะครับเพราะว่า แท้จริงแล้วเนี่ยสิ่งที่เรากลัวที่สุดอย่างที่ผมบอกก็คือหลังผ่าตัดไปแล้วคนไข้จะไม่ค่อยขยับ แล้วก็หายใจได้ไม่ดีทำให้มีปอดแฟบเป็นปอดอักเสบ วิธีการการฝึกหายใจที่ถูกต้องเนี่ยที่ผมอยากจะแนะนำก็คือหนึ่งเลยนะฮะให้คนไข้เนี่ยนั่งตัวตรงๆนะครับพยายามนั่งนะฮะอย่านอนเพราะว่านอนหายใจกำบังลมหรือว่าปอดมันขยายตัวได้ไม่ดี พอเรานั่งตัวตรงๆในลักษณะแบบนี้นะฮะขออนุญาตนะครับทำสาธิตให้ดู นั่งตัวตรงๆนะครับแล้วก็ ให้หายใจออกให้สุดนะครับแล้วก็หายใจเข้าลึกๆให้เต็มที่แล้วก็ให้นานที่สุดค้างไว้แล้วก็ค่อยผ่อนลมหายใจออกยกตัวอย่างนะครับเช่นหายใจออกให้สุดก่อน แล้วก็เริ่มหายใจเข้า เนี่ยครับคือการฝึกหายใจอย่างถูกวิธีคือหายใจออกให้สุดและหายใจเข้าให้เต็มที่ ให้ได้นานที่สุดกลั้นไว้ค้างไว้แล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจออกมันจะทำให้ปอดของเราเนี่ยขยายตัวได้อย่างเต็มที่นะครับช่วงแรกแน่นอนฮะว่าหลังทำอาจจะมีตอนหายใจเข้าลึกๆปุ๊บเจ็บแผลแต่ต้องฝืนต้องทนนะฮะเพราะว่าถ้าเราไม่ฝืนไม่ทนตอนนี้ปัญหาที่ตามมาที่ผมบอกมันจะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับตัวคนไข้เลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วพยายามฝึกหายใจแบบที่หมอบอกอันนี้เป็นการฝึกหายใจโดยที่ไม่ได้มีเครื่องช่วยหรืออุปกรณ์อะไรเสริมแต่ว่าในบางรายเนี่ยนะฮะเราจะมีอุปกรณ์เสริมเป็นลูกบอลให้ดูดนะครับเดี๋ยวคลิปต่อๆไปผมอาจจะมาสาธิตเรื่องของตัวการใช้เรื่องของตัว ลูกบอลที่ดูดฝึกในการช่วยหายใจเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ว่าเบื้องต้นสำหรับคนที่ไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยหรืออุปกรณ์ยังมาไม่ถึงผมแนะนำว่าทำแบบนี้ประสิทธิภาพเนี่ยดีเท่ากันนะครับช่วยได้เหมือนกันนะครับอันที่ห้าก็คือเรื่องของยาแก้ปวดนะฮะแน่นอนนะครับว่าหลังผ่าตัดเนี่ยจะมีอาการเจ็บปวดแผลอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าเราผ่าตัดเนาะมันก็จะมีการอักเสบของตัวแผลมีการเจ็บของบริเวณแผลที่ทำการผ่าตัดไปเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแพทย์เนี่ยจะทำการสั่งยาแก้ปวดไว้ให้ซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะสั่งแบบยาฉีดแน่นอนอยู่แล้วนะฮะในบางรายก็จะมีเรื่องของตัวยากินด้วยซึ่งในคนไข้บางรายเนี่ยผมแนะนำเลยนะฮะว่าบางคนเนี่ยเขาจะปวดแล้วทนผมจะบอกว่าปวดเนี่ยไม่ต้องทนถ้าปวดให้ขอยาแก้ปวดเลยเพราะว่าถ้าเราปวดเมื่อไหร่เนี่ยเราจะไม่อยากทำอะไรเราจะอยากจะนอนอยู่แต่บนเตียงเฉยๆซึ่งเป็นพฤติกรรมหรือว่าเป็นสิ่งที่ผมไม่แนะนำเลยนะฮะกับการที่คนไข้นอนอยู่บนเตียงเฉยๆโดยที่ไม่ขยับเพราะว่าปวดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าปวดให้ให้ขอยาแก้ปวดทันทีนะฮะเพราะว่ายาแก้ปวดเนี่ยมันก็จะช่วยลดอาการปวดทำให้คนไข้เนี่ยรู้สึกสบายตัวขึ้นขยับตัวได้มากขึ้นหายใจได้ดีขึ้นสามารถที่จะลุกเดินได้เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่ามีอาการปวดนะฮะให้ขอยาแก้ปวดกับคุณพยาบาลหรือว่าหมอเนี่ยได้ทันทีซึ่งปกติเราจะมีการสั่งไว้เช่นให้ยาแก้ปวดแบบฉีดได้ทุกๆสี่ชั่วโมงหรือว่าหกชั่วโมงอะไรเงี้ยเป็นต้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้ามีอาการปวดแนะนำว่าให้ขอยาแก้ปวดแพทย์ได้เต็มที่นะครับเพราะว่าแพทย์ไม่ต้องการให้คนไข้เจ็บปวดหรอกหลังหลังจากการผ่าตัดนะครับก็ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นห้าคำแนะนำนะฮะที่ผมอยากจะแนะนำให้กับคนไข้หลังการผ่าตัดทุกคนและไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดชนิดใดเป็นการผ่าตัดประเภทใดนะฮะสามารถที่จะนำคำแนะนำทั้งห้าอันเหล่านี้นะฮะไปปรับใช้ได้นะฮะผมเชื่อว่ามันเป็นคำแนะนำมาตรฐานที่ศัลยแพทย์ทุกคนนะอยากจะแนะนำคนไข้แบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คนไข้ทุกคนนะฮะที่ได้ดูคลิปนี้อยู่หรือว่าคนที่กำลังจะเตรียมเป็นคนไข้ที่จะต้องผ่าตัดในอีกไม่กี่เดือนหรือกี่สัปดาห์เนี่ยอยากให้ฝึกซ้อมซักซ้อมกับตัวเองไว้แล้วก็รีมายกับตัวเองไว้เสมอว่าหลังผ่าตัดเนี่ยห้าสิ่งที่เราจะต้องควรทำหรือว่าต้องรู้เนี่ยมันมีอะไรแล้วเราจะต้องมีการปรับใช้ยังไงให้เข้ากับตัวเรานะฮะก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับคนไข้ทุกคนที่ได้รับการผ่าตัดหรือว่าหลังการผ่าตัดหรือระหว่างรอคอยการผ่าตัดอยู่ให้ได้เกิดการเตรียมตัวไว้ให้เรียบร้อยนะฮะถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับกับ คุณผู้ฟังนะครับหรือว่าญาติของคุณผู้ฟังหรือว่าใครก็ตามแต่เนี่ยรบกวนนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพราะว่าผมจะรู้สึกดีใจมากๆนะฮะที่มีคนเข้ามาดูแล้วก็เข้ามากดไลค์หรือเข้ามาคอมเมนต์ซึ่งจะทำให้ผมรู้สึกว่าคลิปนี้อย่างน้อยก็มีคนนะได้ดูแล้วก็ให้ความสนใจนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็คงหมดแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปหน้าคงเจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมขอบคุณนะครับสวัสดีครับ น้อยก็มีคนนะได้ดูแล้วก็ให้ความสนใจนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็คงหมดแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปหน้าคงเจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมขอบคุณนะครับสวัสดีครับ